ต้องขอขอบคุณแฟน ๆ ทุกท่านนะฮะ ที่ให้การสนับสนุนช่อง ยี่สิบ ยี่สิบ ENTERTAINMENT มาโดยตลอด มาจนถึงเวลานี้ก็เป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีคนติดตามมากกว่าสองล้านสี่แสน Subscriber นะฮะ แล้วก็ตอนนี้เรามีคอนเทนต์หลากหลายให้ได้รับชมกันมากขึ้นด้วยทั้งรายการตีสิบเดย์รูปแบบใหม่ แล้วก็ตีสิบที่เป็นตำนานครับ คลิปข่าวสารดาราบันเทิง รายการออนไลน์ เรียกได้ว่าเราเอาใจทุกวัยนะฮะ เอ่อเรียกว่าเป็นอีกช่องวาไรตี้หนึ่งที่จะรวบรวมผู้คนที่มีใจรักในเรื่องราวสาระความบันเทิงให้ได้มาจอยกันครับ และท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้เราได้จัดทำกิจกรรมขึ้นมาอีกหนึ่งกิจกรรมครับ เราเรียกว่า YouTube Membership ครับ เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้แฟน ๆ ได้รับชม พูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราววาไรตี้บันเทิงเอ่อครบรสกันได้ที่นี่ครับ เมื่อใครเข้ามาในช่องของเราก็จะได้เห็นเอ่อปุ่มจอยนะครับ อย่างที่รูปที่ขึ้นมาให้เห็นในขณะนี้นะฮะ สมัครแล้วจะได้อะไรบ้าง หลังชื่อ Account ของคุณที่เข้ามาแสดงความเห็นใต้คลิปของเรา จะมี Royal Badge นะฮะ หรือที่เรียกว่าตราประทับ ที่บ่งบอกความเป็นแฟนของตัวของคุณว่ามีมากน้อยแค่ไหนขึ้นมาฮะ ซึ่งเราได้ออกแบบมาในรูปแบบของเก้าอี้นะฮะเอ่อซึ่งก็จะมีการอัปเกรดเลเวลไปตามระยะเวลาของคุณที่เป็นแฟนคลับของเรา ยิ่งคอมเมนต์ยิ่งพูดคุย มีปฏิสัมพันธ์กับเรามากแค่ไหน ก็จะยิ่งพัฒนาไปสู่เก้าอี้ที่มีเลเวลสูงขึ้น ตัวใหญ่สุดก็คือเก้าอี้ราชา สุดหรูหราอลังการงานสร้างอย่างนี้เนี่ยฮะ นอกจากนี้ยังจะได้อีโมจิน่ารักน่ารัก ไว้คอยคอมเมนต์สนุกสนุก แล้วก็มีคำพูดที่แสดงความรู้สึกต่างๆอีกด้วย เช่น ดีเฟอร์เมาส์มอยไอ้ยะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะสะกดยังไง อันนี้ก็เพื่อความสนุกสนานนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมสามารถจอยกันได้ในราคาเพียง สามสิบห้า บาทต่อเดือนนะฮะ สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองฮะ หวังว่าเราจะได้เข้ามาร่วมสนุกกันนะฮะ พูดคุยกันแล้วก็อยู่รับชมด้วยกันไปนานๆนะครับ ขอบคุณมากครับ